สวัสดีครับ วันนี้ก็มาถึงวันนี้มีอะไรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะย้อนไปในสู่คศปีที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า หรือว่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็ไปดูเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนโลกในอดีตอีกหนึ่งเรื่องกันนะครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่ากรุงโรมที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของโลก เมืองที่มีประชากรกว่า หนึ่งล้านคน มีวิหารที่งดงาม ถนนหนทางที่ปูไปด้วยหิน ความเจริญรุ่งเรืองที่ไร้ขีดจำกัด แต่แล้ววันหนึ่งนะครับ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เพราะมีกองเรือลำหนึ่งที่แล่นมาจากทางเหนือของแอฟริกา บรรทุกด้วยนักรบที่โหดเหี้ยม ก็กลุ่มนี้เราก็ดูรู้เลยว่าไม่ได้มาเพื่อค้าขายแน่นอน แล้วก็ไม่ได้มาเพื่อการเจรจาสันติภาพ แต่มาเพื่อปล้น ในกลุ่มนี้ก็เรียกตัวเองว่า Vandal นะครับ ชนเผ่าจอร์มานิกที่ชื่อของพวกเขาจะกลายเป็นคำที่เราเรียกคนที่ทำลายทรัพย์สินจนถึงทุกวันนี้ แล้วทำไมพวกเขาถึงมาปล้นกรุงโรม ทำไมจักรวรรดิโรมันที่ยิ่งใหญ่ถึงต้านทานไม่ได้ และที่สำคัญการปล้นครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อประวัติศาสตร์โลกยังไงกันบ้าง เราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ โดยเรื่องราวนี้ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการฆ่าฟันธรรมดา แต่ก็เป็นจุดเปลี่ยนของอารยธรรมของตะวันตกอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันนะครับผม ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Vandal กันก่อนนะครับ พวกเขาเป็นชนเผ่าจอร์มานิกที่เดิมทีอาศัยอยู่ในเขตที่ปัจจุบันเป็นเยอรมนีและก็โปแลนด์ แต่ด้วยแรงกดดันจากเผ่าฮันของอันติล่า การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ พวกเขาจึงต้องอพยพมาทางใต้ในศตวรรษที่ สี่ถึงห้า นะครับ การเดินทางของพวกเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ จากเยอรมนี จากแบบพวกเขาต้องผ่านฝรั่งเศสด้วย ข้ามเทือกเขาพิเรนีสด้วยนะครับ เข้าสู่สเปนแล้วก็ข้ามไปยังเหนือของแอฟริกา จนในปีคศสี่ร้อยยี่สิบเก้า ภายใต้การนำของคิงเกนเซริกที่ฉลาดและก็มีกลยุทธ์ Vandal ได้ตั้งรกรากในทางเหนือของแอฟริกา โดยเฉพาะในเขตที่ปัจจุบันเป็นตอนนี้เป็นตุนิเซียนะครับ และก็ลิเบีย สิ่งที่สำคัญของพวกเขาคือการยึดครองเมืองกาเลตได้ในปี สี่ร้อยสามสิบเก้า นั่นเอง ซึ่งเป็นเมืองท่าที่สำคัญที่สุดในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ที่ทำให้พวกเขาควบคุมเส้นทางการค้าทางทะเลได้ แล้วทำไมถึงมาปล้นโรม ก็เรื่องมันเรื่องมันมาจากการแบบขัดแย้งทางการเมืองในปี คศสี่ร้อยห้าสิบสี่ จักรพรรดิวาเลนติเนียนที่สามได้สังหารฟาฟาวิสนะครับ ที่เป็นแม่ทัพสำคัญ แล้วก็ในปีถัดมาวาเลนติเนียเองก็โดนลอบสังหารเหมือนกัน ความวุ่นวายทางการเมืองนี้ทำให้ ไอเกน เกนเซริกนะครับ มองเห็นโอกาส รู้ว่าจักรวรรดิโรมันตะวันตกกำลังอ่อนแอ และก็นี่คือ เวลาที่เหมาะสมที่จะโจมตีนั่นเองนะครับ เกนเซริกก็ไม่ได้เป็นแค่นักรบธรรมดานะครับ ก็ยังเป็นนักยุทธศาสตร์ที่ฉลาดมาก การโจมตีกรุง Rome ก็ไม่ได้เป็นการตัดสินที่แบบ ผลีผลามหรือว่ารีบร้อนนะครับ ก่อนหน้านี้พวกเขาได้สร้างกองเรือรบที่แข็งแกร่งควบคุมเกาะต่างๆในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ เช่น ซาร์ดิเนียน คอร์ซิกา แล้วก็ซิซิลี การเลือกโจมตีทางทะเลก็เป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ โดยเฉพาะว่า มันสามารถหลีกเลี่ยงการป้องกันแบบทางบกที่แข็งแกร่งได้ เซอร์ไพรส์ง่ายกว่า แล้วก็ ถอยกลับหนีได้แบบรวดเร็วหากมีปัญหาเกิดขึ้น เมื่อข่าวเกนสลิกกำลังมาถึงแพร่แบบแบบข่าวมาแพร่ไปถึงทั่วกรุง Rome นะครับ ผู้คนก็ตื่นตกใจมาก จักรพรรดิแม็กซิมัมที่เพิ่งขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน กลับหนีออกจากเมืองไปอีก สถานการณ์วิกฤตนี้คนที่ออกมาจากการก็คือโป๊ปลีโอที่หนึ่งนะครับ หรือว่าลีโอเดอะเกรทเขาได้เดินทางไปพบกับเกอร์สลิกที่นอกเมือง ทำให้มีการเจรจาเกิดขึ้นนะครับ การเจรจาครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญแม้ว่าลีโอจะหยุดเกสลิกไม่ได้นะครับ แต่ก็ได้มีข้อตกลงกันอยู่สองข้อนะครับ ก็คือ ห้ามฆ่าฟันประชาชนที่ไม่ต่อสู้ แล้วก็ห้ามเผาทำลายเมืองนั่นเองนะครับผม และในวันที่ สาม มิถุนายนนะครับ ในปี สี่ร้อยห้าสิบห้า Vandal ก็ได้เข้าสู่กรุง Rome โดยไม่มีการต่อสู้ เพราะเมืองไม่มีกำลังป้องกันที่เพียงพอนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง สิบสี่ วันนั้น มันเป็นการปล้นสะดมที่มีระบบและก็มีแผน ไม่ใช่การทำลายแบบบ้าคลั่ง Vandal มุ่งไปปุ้งมุ่งเป้าไปที่พระราชวัง Imperial Palace วิหารต่างๆที่เก็บทรัพย์สิน บ้านของขุนนางและก็พ่อค้าที่ร่ำรวย สถานที่เก็บทองเงินและก็ผลิตภัณฑ์ที่ฟุ่มเฟือยต่างๆนะครับ โดย Vandal ก็ได้เอาทองเงินเครื่องประดับผ้าไหมเครื่องปั้นดินเผารูปปั้นและแม้แต่โลหะจากหลังคาของวิหาร สิ่งที่น่าสนใจก็คือพวกเขาเอาไปแม้แต่เครื่องมือจากวิหารโซโลมอนที่โรมันเคยปล้นมาจาก เยรูซาเล็มในปีคศเจ็ดสิบนะครับ กลับไปด้วย นอกจากนี้นอกจากแบบเขาเอาทรัพย์สินไปแล้วนะครับ ยังกวาดต้อนผู้คนไปเป็นทาสโดยรวมถึงสมาชิกราชวงศ์ต่างๆ เช่นลิซิเนีย แล้วก็ลูกสาวของเธอด้วยนะครับ ที่ที่เอาไป จนกระทั่งในวันที่ สิบหก มิถุนายน Vandal ขนทรัพย์สินมหาศาลขึ้นเรือ กรุง Rome ที่เคยร่ำรวยกลายเป็นเปลือกเมืองที่ว่างเปล่า การปล้นครั้งนี้ถือเป็นแบบมีมารยาท เพราะตามเพราะตามข้อตกลงของโป๊ปลีโอนั่นเอง ไม่มีการสังหารหมู่ ไม่มีการเผาทำลาย แต่ก็ได้ทรัพย์สินไปแทบทุกอย่างนั่นเองครับผม การปล้นกรุง Rome โดย Vandal นะครับไม่ได้เป็นแค่เหตุการณ์ทางทหาร แต่ก็เป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตก หลังจากนี้ไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะครับ ในปีคศ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก จักรวรรดิโรมันตะวันตกก็ล่มสลายอย่างสิ้นเชิงนะครับ เมื่อพระเจ้าโอโดเอเซอร์นะครับ ได้ขับไล่จักรพรรดิโรมูลุส อัลตุกุส อ่านถูกไหม ได้ได้ขับไล่จักรพรรดิโรมูลุสออกไปนะครับ การปล้นครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งเหตุการณ์สำคัญนำไปสู่ยุคมืดหรือว่า Dark Age ของยุโรป ระบบการค้าระหว่างประเทศพังทลาย ความรู้และเทคโนโลยีหลายอย่างสาบสูญไปนะครับ หรือว่าสูญหายไป อำนาจทางการเมืองกระจัดกระจายนะครับผม หรือว่ากระทบแบบผลกระทบทางวัฒนธรรม ผลงานศิลปะมากมายสูญหาย ห้องสมุดและก็โรงเรียนถูกทิ้งร้าง ภาษาละตินเริ่มแยกเป็นภาษาท้องถิ่น หรือว่าในด้านศาสนานะครับ เหตุการณ์นี้ก็กลับเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับ บทบาทของโป๊ปมีมากขึ้น คริสเตียนเริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นในการปกครอง แล้วก็การพัฒนาของ Papal State นั่นเอง และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ Vandal ได้กลายเป็นคำที่ใช้ในภาษาอังกฤษฝรั่งเศส หรือว่าหลายภาษาที่จะหมายถึงการทำลายทรัพย์สินนะครับ หรือ Vandalism จนถึงทุกวันนี้นะครับ Vandalism ใช่ไหม Vandalism แม้ว่าจริงๆแล้วการปล้นของ Vandal จะเป็นระเบียบและไม่ได้ทำลายแบบโครงสร้างเมืองเลยนะครับผม แล้วเรามาสรุปประเด็นสำคัญของเรื่องราวครั้งนี้กันดีกว่านะครับ Vandal เป็นชนเผ่าจอร์มานิกที่อพยพมาจากเหนือนะครับ ตั้งรกรากในแอฟริกา แล้วก็มีคิงเกนเนริกที่ฉลาดแล้วก็เป็นผู้นำ การโจมตีกรุง Rome เป็นการวางแผนอย่างมีกลยุทธ์ แล้วก็ใช้เวลาที่จักรวรรดิโรมันนั้นอ่อนแอ และก็ได้ข้อตกลงจากโป๊ปลีโอให้ปล้นอย่างแบบไม่มีการทำร้ายกันหรือว่าเผาหรือว่าทำลายล้างอารยะของเขากันนะครับ การปล้น สิบสี่ วันเป็นการปล้นสะดมที่มีระบบได้ทรัพย์สินมหาศาลแต่ไม่ได้ทำลายเมืองและก็สังหารหมู่เลย เหตุการณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตก และก็เป็นจุดเปลี่ยนสู่ยุคกลางของยุโรปนั่นเอง บทเรียนนี้ที่เราได้เรียนรู้ก็คือแม้อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็อาจจะล่มสลายได้เมื่อมีปัญหาภายในและก็ภัยคุกคามจากภายนอกมารวมกันนั่นเองนะครับผม และนี่ก็จบกันไปแล้วนะครับของเรื่องราววันนี้มีอะไรนะครับ เกี่ยวกับการปล้นกรุง Rome โดยกองทัพ Vandal ในปีคศ สี่ร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนไหมแต่ว่าก็ถือว่าถ้าวันนั้นไม่มีโป๊ปก็คิดว่าน่าจะมีการสูญเสียมากขึ้นกว่านี้นั่นเองนะครับ ที่เสียดายที่จักรพรรดิดันแอบหนีไปซะก่อน และถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราววันนี้มีอะไรไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ ดนตรีเพลงหนังหรือว่ามังงะต่างๆ ถ้า อ่ามีเวลาทันก็จะอาจจะมีเรื่องแนวอื่นมาให้ได้รับฟังกันนะครับผม แล้วก็นี่ถ้ามีการออกเสียงผิดพลาดประการใดหรือว่าข้อมูลผิดยังไงก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยนะครับ ข้อมูลก็มาจากอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ ผมก็ หาๆแล้วก็เรียบเรียงมา ก็บางอันก็มีอาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าดูไม่เรียบร้อยหรือว่าเช็คไม่ดีนะครับ ผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วย สามารถติชมกันได้เลยนะครับ หรือว่า อันไหนที่ ผมพูดผิดก็แจ้งได้เลยนะครับ ผม ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ผมก็เพื่อนๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ